วจนะมีประโยชน์มากโยมจะไม่ไปหวังลมๆแล้งๆ ไปเป็นเทวดาดีไหมดีแต่ตายแล้วไปนรกด้วยไหมด้วย ผู้เจ้าบอกเนี่ยพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย อาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาในชั้นดาวดึงส์แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวันเท้าเธออิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกรรมคุณห้าอันเป็นทิพย์ แต่เมื่อตายแล้วเป็นยังไงเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและวิสัยแห่งเปรต ไปนรกหมดนะ นรกถาวรไม่มี นะก็จริง แต่นรกลงไปแล้วอยู่นาน นานขนาดไหนภิกขุถามผู้เจ้าผู้เจ้าบอกโอ้โหนับจำนวนปีไม่ไหว ภิกขุก็ถามพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าพออุปมาได้ อุปมายังไงผู้เจ้าบอกเกวียนยี่สิบเล่มเกวียนเนี่ยใช้คำว่ายี่สิบขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดเมล็ดงากันนิดนึงนะ ทุกหนึ่งแสนปีบุรุษหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกแสนปีจนหมดยี่สิบเล่มเกวียนนั่นแหละประมาณอายุนรกที่ตื้นที่สุด นะ อีกยี่สิบเท่ายี่สิบเท่ายี่สิบเท่าจนถึงปัทุมนรก นี่ประมาณอายุของนรก แล้วโยมจะไปเที่ยวนรกกันทำอะไร ใช่ป่ะอ่า เพราะนั้นการวางจิตในการให้ทานนี่พวกหวังผลนะสั่งสมมากๆนะมันจะได้อย่างนี้ บางคนคิดว่าให้ทานเป็นการดีบางคนคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย บางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรบางคนทำตามฤาษีบางคนคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ คิดทั้งหมดแบบเนี้ย ยังไม่ได้อริยบุคคลเลย ได้แค่ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆและตายแล้วก็ไปนรกต่อ นะ ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทาน ที่จะได้ทั้งเทวดาและอริยบุคคลคือ การให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต นะ บทพชนะอย่างนี้โดยอรรถะคืออะไร ต้องไปค้นพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งจะอธิบายตรงนี้ ว่าการให้ทานแบบโสดาบันคืออะไร การเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนก็เป็นโสดาบันได้ ด้วยการให้ทานวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ มองมาที่ใจตัวเองพอว่าเราจะละความตระหนี่เท่านั้น นะอ่า ผลคือจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวนังและสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่จากพรหมกายิกาแล้วจะไปเป็นอนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่ทางง่ายๆเลย โยมจะให้ทานกับสุนัขกับคนทุศีลคนมีศีลอริย